ส่วนอีกภาพหนึ่งค่ะเป็นภาพที่ถ่ายจากจอมาอีกทีนะคะในช่วงที่โดรนบินไปหย่อนทิ้งระเบิดตรงฐานทหารของกัมพูชาแล้วเห็นตัวเล็กๆทหารกัมพูชา
ต่อไปจะพาไปดูการวิ่ง 4x100 เตรียมตัวเข้าที่ระวัง
วิ่งสับหนีตายค่ะ
ไป ต่อไปจะพาไปดูการวิ่ง 4x100 เตรียมตัวเข้าที่ระวัง ไป
ก็ฐานทหารอยู่ในสภาพนั้นก็ต้องวิ่งเอาตัวรอดก่อนค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าโดรนไทยไปหย่อนระเบิดทิ้งเข้าไปตรงจุดที่เก็บคลังอาวุธของกัมพูชาทหารกัมพูชาเขาก็เลยทิ้งฐานของตัวเองแล้วก็วิ่งหนีออกมา
ส่วนคนกัมพูชาแถวอุดรมีชัยลงคลิปนะครับไปเอาคลิปที่มีการยิง BM21 มาแล้วก็เขียนแคปชั่นในคลิปบอกว่าพร้อมรบกันอีกเป็นหมื่นๆครั้งทีเดียว คนเขมรลงคลิปบอกว่าอย่าให้เกิดสงครามครั้งที่2หรือ3เลยประชาชนเหนื่อยล้าแล้วแต่ตบท้ายบอกว่าแต่เราก็จะสู้ต่อกันอีกเป็นหมื่นครั้ง
นี่คือเขมรพูดใช่ไหม
งงๆเหมือนกันใช่ครับ
นั่นหมายความว่า เป็นไปอย่างที่อดีตทหารหลายนายพูดนะครับตราบใดที่เขมรยังไม่ยอมรับเรื่องแผนที่แล้วก็เส้นเขตแดน1 ต่อ 50,000 นั่นหมายความว่าเราก็ยังวางใจไม่ได้และมีโอกาสที่จะปะทุยก3ได้ตลอดเวลาครับคุณผู้ชมถ้าเจาะลงไปในพื้นที่โดยเฉพาะในเขตจังหวัดสุรินทร์เทือกเขาพนมดงรักมีการปะทะแนวรบเนี่ยหลายจุดทีเดียวจุดแรกที่อยากจะพาไปดูก็คือแถวเนิน225ขึ้นข้อมูลมาก่อนเนิน225เนี่ยมันจะอยู่ห่างจากเนิน350และปราสาทตาควายประมาณ 2.2 กิโลเมตรนี่คือระยะทางนะครับคุณผู้ชมซึ่งมันมีภาพของกองพันทหารราบกรมทหารราบที่31รักษาพระองค์หรือทีม RDF ที่เขาเข้าปฏิบัติการเพื่อสถาปนาฐานวายุบนเนิน225มันเต็มไปด้วยความยากลำบากนะครับ มีทั้ง การต่อสู้อย่างหนักจากฝั่งเขมรจนกระทั่งเราเนี่ยต้องใช้โดรนเข้าไปทิ้งระเบิดถือว่าเป็นงานหินของทหารไทยแม้หน่วยที่เข้าตีจะเป็นหน่วยพร้อมรบเคลื่อนที่เร็วก็ตาม เขมรอยู่บนเนิน เราเนี่ยต้องพยายามขึ้นไปควบคุมพื้นที่บนเนินให้ได้จุดสูงคมมันเป็นสมรภูมิที่สำคัญ แล้วเราเสียเปรียบเพราะเราต้องขึ้นเขาไปตีเขาไปโจมตีฝั่งของเขมรเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำคือเขาบอกว่ามันเป็นงานหินมากแล้วเราต้องสูญเสียพลทหารวายุขวัญเสือสังกัด RDF เนี่ยนะฮะหน่วยพร้อมรบเคลื่อนที่เร็วร31ถูกสะเก็ดระเบิดวิถีโค้งของลูกคอ ลำเลียงไปรักษาที่โรงพยาบาลพนมดงรักและเสียชีวิตในเวลาต่อมา วันนี้เราตั้งชื่อฐานปฏิบัติการคือฐานวายุนะฮะคุณผู้ชมตอนที่ทีมข่าวเราเข้าไปสำรวจเนี่ยยังพบเห็นร่องรอยการปะทะอยู่เลยแม้เราจะสามารถควบคุมพื้นที่ได้เอาแผ่นดินไทยกลับคืนมาได้ 100% แต่ยังเจอภาพทางซ้ายมือเนี่ยนะครับร่องรอยการปะทะทั้งบังเกอร์ทั้งคูเรตของทหารกัมพูชาโดยเฉพาะแท้งเก็บน้ำซึ่งต่อขึ้นมาจากพื้นที่ข้างล่าง นั่นหมายความว่าเขาทำบังเกอร์ทำฐานปฏิบัติการที่เข้มแข็งแล้วก็อยู่ยาวเลยนะฮะคุณผู้ชมแถมมีการเขียนรายชื่อผู้บริจาคแท้งน้ำติดเอาไว้ด้วย เดี๋ยวจะเห็นนะฮะ แล้วก็มีทางขึ้นลงเนินคือทำเป็นเรื่องเป็นราวซึ่งปัจจุบันเราก็วางนี่ตรงบริเวณแท้งเก็บน้ำแล้วก็อาคารที่สำหรับบัญชาการของเขมรนะฮะ ตอนนี้เราวางฐานปฏิบัติการแล้วก็ขึงลวดหนามหีบเพลงเรียบร้อยแต่สำคัญคือ เรื่องทุ่นระเบิดเรายังเคลียร์ได้ไม่ 100% เพราะฉะนั้นเนี่ยแม้จะควบคุมพื้นที่ได้แต่ก็ยังไม่ปลอดภัยสำหรับทหารไทยนะฮะ
อีกหนึ่งสิ่งที่เราเอามาใช้ในการเข้าช่วยควบคุมพื้นที่นะคะ ตรงเนิน 250 กับเนิน 350 เนิน 250 เนี่ยมันจะอยู่ต่ำกว่า แต่มันก็อยู่ห่างจากจุดยุทธศาสตร์สำคัญอย่างเนิน 350 ไม่มาก มันห่างกันประมาณสัก 2 กิโลเมตรนิดๆเองคุณผู้ชม นอกจากรถถัง นอกจากเครื่องบินของกองทัพอากาศแล้ว โดรนค่ะ ใช้เป็นตัวช่วยอย่างดีนะคะ เพราะว่าตัวเล็กกว่าสามารถหย่อนลงพื้นที่เป้าหมายได้อย่างแม่นยำค่ะ บางทีจุดที่เป็นจุดเล็กๆที่มีต้นไม้ปกคลุมเครื่องบินอาจจะเข้าไปได้ไม่แม่นยำมากนักหรือจุดที่มันเป็นเนินมากๆอย่างจุดที่เป็นคล้ายๆกับหน้าผารถถังอาจจะขึ้นไปไม่ไหวโดรนนี่แหละค่ะสามารถช่วยได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้นในการเข้าควบคุมพื้นที่เป้าหมายในการเข้ายึดคืนเนิน 225 นะคะจุดนี้เนี่ยถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญค่ะเพราะว่าอยู่ใกล้กับปราสาทตาควายกับเนิน 350 ใช้โดรนเข้ามาช่วยทิ้งระเบิดให้หย่อนลงไปได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้นตามคลิป ฟิวลงมาลงเป้าหมายได้อย่างแม่นยำนะคะทีมข่าวลงพื้นที่ไปสำรวจหลังจากที่ทหารไทยเข้าควบคุมพื้นที่ได้และทหารก็ปฏิบัติการเคลียร์ทุ่นระเบิดออกแล้วนะคะมองไปฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเป็นทมอโดนของกัมพูชาค่ะแต่ว่าทหารกัมพูชาถอนกำลังออกไปแล้วแต่ทหารไทยก็ไม่ประมาทนะคะเอาลวดหนามมากั้นพื้นที่เอาไว้เพื่อไม่ให้เขาทำสลิงทำบันไดทำทางขึ้นมาตรงนั้นเพราะไม่รู้ว่าเขาอาจจะแฝงตัวมาในรูปแบบไหนหรือเปล่าบางทีอาจจะมาในรูปแบบของชาวสวนชาวไร่และผู้สื่อข่าวก็สังเกตดูนะคะว่าที่สันนิษฐานกันว่าอาจจะแฝงตัวเป็นชาวสวนชาวไร่เพราะว่ามันมีบางจุดค่ะที่มันมีควันขึ้นมาตรงพื้นที่ทางการเกษตรก็ไม่แน่ชัดนะคะว่าคือเผาเตรียมที่จะเพาะปลูกหรือเคลื่อนไหวทำอะไรอย่างอื่นแน่
เพราะมันสังเกตได้หลายอย่างนะครับเรื่องการถ้าเผาเตรียมการเพาะปลูกเนี่ยไม่มีใครว่าอะไรหรอกแต่ถ้าเผาให้มันเกิดกลุ่มควันเพื่ออำพราง
อะไรบางอย่าง
อะไรบางอย่างเนี่ยอันนี้น่าสงสัยคือเราก็ไม่ปรักปรำแต่ทำไมอยู่ๆมันถึงช่วงนี้มันช่วงฤดูเพาะปลูกเหรอมันก็ยังไม่ถึงเวลาหรือเปล่า
มันเป็นต้นปีนะตอนนี้ตรงเนิน225ถือว่าเป็นจุดสำคัญขนาดมองเห็นขนาดนี้นะคุณผู้ชมตอนนี้ทุ่นระเบิดบางส่วนก็เคลียร์ไปได้เรียบร้อยถือเป็นจุดปลอดภัยหน่วยหลังที่สนับสนุนอย่างพระครับพระอาจารย์เอกสุขโตแห่งวัดป่าหนองหอยท่านก็เดินทางไปที่เนิน225เช่นเดียวกันถามว่าเดินทางไปทำอะไรก็ไปมอบอาหารไปมอบเสบียงให้กับทหารที่อยู่แนวหน้าด้านบนนั้นนะครับและอีกหนึ่งสิ่งเพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจก็คือการแจกจ่ายเหรียญพระเครื่องรุ่นชนะมารที่ด้านบนเนิน225เลย
วัดหลวงปู่แหวน ปู่แหวนเนาะ ดอยแม่ปัง เราได้เจอแต่หลวงพ่อเปลี่ยน เราไม่มีโอกาสได้เจอหลวงปู่แหวนเลย อ่ะ อยู่ไหนล่ะ ขอนแก่นขอนแก่นมันก็บ่ตัดผมว่ะ หัวก็งอกบาดนี่โอ้ยอยู่เท่าไหร่แล้วนี่23นี่ด้วยนี่เอาอยู่จังหวัดใด
หนองบัวลำภู
หนองบัวลำภูอำเภอหยัง อำเภอหยัง
ได้กันครบถ้วนทุกนายนะครับทหารด้านบนเพื่อเป็นอีกหนึ่งขวัญกำลังใจแล้วก็เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจเวลาที่ปฏิบัติหน้าที่
โนนสัง
ทำไมต้องยึดเหนี่ยวจิตใจรู้ไหมฮะ เพราะว่าล่าสุด ผู้สื่อข่าวเราขึ้นไปตามเนินสำคัญที่ทหารไทยควบคุมพื้นที่ได้คือได้รับอนุญาตประสานกับทางกองทัพแล้วเรียบร้อยผู้สื่อข่าวบอกโอ้โหกลิ่นมันเหม็นตึ๊บเข้ามาเลย
โอ้
ไม่รู้ว่าเป็นกลิ่นศพหรืออะไรหรือเปล่ามันเหมือนกลิ่นแบบ สิ่งมีชีวิตที่มันตายแล้วมันเน่าอยู่กลางป่าภาพที่ผู้สื่อข่าวเราไปถ่ายมานะฮะลองดูบรรยากาศเขาบอกว่าไม่รู้ว่านี่คือสิ่งที่ มันทำให้ทหารไทยต้องการกำลังใจและสิ่งยึดเหนี่ยวอย่างเช่นพระเครื่องหรือเปล่า
ปกติมันอยู่ข้างบนนี้เหรอ
แล้วไอ้จุดนี้บังเอิญเป็นจุดที่ทหารเราโจมตีอย่างหนักเพื่อที่จะเข้าควบคุมพื้นที่แล้วสถาปนา อธิปไตยเหนือแผ่นดินตรงนี้มันเป็นแผ่นดินไทยมาแต่ไหนแต่ไรแต่เขมรเนี่ยเข้ามายึดเข้ามาขโมยไป ผู้สื่อข่าวนะฮะน้องเตอร์บอกไปเดินเลาะตามแนวสันปันน้ำเนี่ยซึ่งมันเป็นไหล่เขาคือปรากฏว่ากลิ่นนี้มันยิ่งตลบขึ้นมาเต็มไปหมดเลยล่าสุดเป็นยังไงบ้างติดตามจากน้องเตอร์สมเกียรตินูมหันนะครับอยู่ตรงบริเวณเนินเขาแล้วมองออกไปเนี่ยเห็นฝั่งกัมพูชานี่ชัดเจนเลยพร้อมกับกลิ่นที่มันตลบอบอวนขึ้นมา
ผมอยู่ในบังเกอร์ของทหารกัมพูชาที่สร้างเอาไว้นะครับ บนเนินแห่งหนึ่งนะครับ ที่ทหารไทยสามารถควบคุมไว้ได้ในพื้นที่ของพนมดงรักนะเนี่ยครับคุณผู้ชม ดูลักษณะ ของคอนกรีตเสริมใยเหล็กนะ ของกัมพูชาที่ทำเอาไว้ เป็นแท่งคอนกรีตเสริมใยเหล็กที่เป็นท่อนๆเรียงกันนะครับ ขนาดหนานะครับ หลายสิบเซนเลยนะครับคุณผู้ชม แต่ละท่อนเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรงแล้วก็เอามาวางเรียงซ้อนๆกันแบบนี้ครับคุณผู้ชมทำให้การปะทะที่ผ่านมาที่เกิดคำถามนะครับว่าทำไมต้องใช้เวลาในการสู้รบหลายวัน ทั้งที่เรามีเครื่องบินรบนะครับ เพราะว่าเนี่ยฮะดูบังเกอร์เขา ขนาดคอนกรีตเขาเตรียมการมาเป็นอย่างดีนะครับ ในการรับมือและการสู้รบกับประเทศไทยเนี่ยฮะ คุณผู้ชมมันหนามากนะถ้าพูดถึง F16 มาหย่อนไข่ในพื้นที่ใกล้ๆเนี่ยอยู่ในบังเกอร์นี้ได้เลยนะครับปลอดภัยเพราะว่ามันหนามากครับ ข้างนอกยังมีการเสริม ถุงดินถุงปูนอีกนะครับ ค่อนข้างที่จะแน่นหนาเลยทีเดียว
โอ้โหแล้วนี่เจ้าเตอร์สมเกียรติเข้าไปอยู่ในบังเกอร์ของทหารเขมรย้ำนะครับเราได้รับอนุญาตจากทหารไทยแล้วก็ทหารก็พาขึ้นไปแล้วให้เราไปดูของจริงเลยว่า ไอ้บังเกอร์คอนกรีตของเขมรเนี่ยมันเป็นยังไง วางต้นดูนะขนาดความหนาเนี่ยของตัวคอนกรีตตามคานเนี่ยเกือบ1ไม้บรรทัด1ไม้บรรทัดนี่ขนาดนี้เลยนะ
30 เซนประมาณ
แล้วก็ ข้างบนน่ะก็จะมีกระสอบบังซับอีกหนึ่งชั้น
โอ้ โอ้ โอ้โหไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงสู้รบกันต่อเนื่องกันมาครั้งที่แล้วรอบแรก5วันรอบ2เขายิ่งแข็งแกร่งขึ้นแล้วต้องใช้เวลาถึง20วันนะกว่าเราจะควบคุมพื้นที่ได้แล้วก็ยังไม่ 100% ด้วยซ้ำ
ค่ะ
ครับ